ปกติก็ไม่ค่อยได้จัดไม่ค่อยได้ สนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคราวนี้มีคนสนใจดีเหลือเกินต้องขอบคุณ ทีมงานของกาชาดแล้วก็ครูฝึกแล้วก็ตลอดไปจนถึงเพื่อนๆที่เข้าอบรมทุกคนนะครับ ดีใจมากตื้นตันใจมาก ทั้งได้รับความรู้ ได้รับความบันเทิง ได้สาระความรู้ดีๆที่เราไม่เคยได้ทำไม่เคยได้รู้จัก ประสบการณ์ เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ ได้ฝึกหนักๆ ได้ ว่ายน้ำทะเลได้เมาคลื่นก็คราวนี้แหละครับอยู่บ้านผมไม่มีคลื่นสักที อยู่อุบลก็ไม่มีละครับคลื่น มีแต่น้ำมูลน้ำโขงนะครับ ก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปไม่น้อยครับแล้วก็ขอสัญญากับ ครูฝึกแล้วก็พี่ๆทุกคนว่า จะนำความรู้ตรงนี้ไปปฏิบัติหน้าที่ให้ประชาชนให้ผู้ประสบภัยที่เขา เกิดเหตุ ที่เขามีภัยให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดครับผมขอบคุณมากครับ
ใส่เลยใส่เลย อ่ะแกะเลยแกะเลย
ดาวรุ่นมาสอนหน่อยวิธีการใส่ดาวรุ่นมาแล้ว
ปกติที่บ้านเขาจะเอาไปคาดหัวหรือเปล่า
ดาวรุ่นมาสอนวิธีใส่
ไม่ใช่
ดาวรุ่นไปเลย
เอายกมือขึ้นครับพี่น้องแบบนี้นะครับ หัวบับบับ แล้วก็มวนบับ บับถ้าว่ามันรอลิ้นยังไงครับถ้ามันรอลิ้นเราก็แควกหน่อยกันเลยครับ
โอ้ดูดีจริง
แล้วก็ไปโรได้เลยครับ
บางต้องถอดกางเกงออกไหม
เดินไม่หลุดนะครับ
ไม่หลุดครับแน่นอน
แน่นอนนะ
ไม่ก็อยู่บ้าน
ต้องถอดกางเกงออกนะ
มันจะบาน
นิดนึงมาช่วยกันนิดนึง เดี๋ยวขอจานด้วยนะคะ ขอจานนิดนึงเนาะเตรียมไว้แล้วนะคะ
นักเรียน เอาจับทิชชู่ให้หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งตึงครับ
ตักให้ครูก่อนนึก
นักเรียนเอาเค้กไปแจกครูนะไม่ใช่โกนหัวหนึ่งหนึ่งลงไปที่เค้กนะ
โอ้ยสั่นครับมือสั่นครับ เอาแล้วนะครับ
ตัดแล้วก็หนึ่งหนึ่งให้พี่กาครูจอแล้ว
ครับผม
แบ่งให้เพื่อนๆเลยนะคะ
ครับ
รู้ไหมว่าบางครั้งทำฉันเสียใจ ส่วนเธอคงจะลืมหมดแล้ว เพราะเธอคงไม่ได้ตั้งใจ แต่ทำให้เขากังวลจนคิดมากไป อยากบอกเอาไว้ ให้รู้กัน คนหัวล้านใจน้อยทุกราย จงรักษาน้ำใจกันให้ดี พอนั่งในท้อง
วันสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้เราก็ต้องจากกัน โอกาสหน้าเจอกันนะคะมีติ้งปีหน้านะคะ จะจัดที่ไหนเดี๋ยวแจ้งเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการฝึกอบรมนะคะ แล้วเราก็จบหลักสูตรกันค่ะ ทั้ง 36 คนก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนๆกันดีกว่าว่า หลังจากที่จบหลักสูตรไปแล้วแต่ละคนจะทำยังไงกับความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานะคะเริ่มจากใครดี ดุ๊ก ฝรั่งคนเดียวลูกครึ่งคนเดียวของเรานะคะ คุณดุ๊กมาจากสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนาวินรถวิถีนะครับ ชื่อเล่นชื่อดุ๊กครับผมเพิ่งมาจากสหรัฐได้มาอยู่ที่ Phuket ได้2 เดือนกว่าแล้ว แล้วได้อบรมฝึกงานที่ JW Marriott ใน Loss Prevention Department แล้ว ทางแผนกผมเนี่ยได้ส่งผมเข้าร่วมกับทีม SSAR ซึ่งแปลว่า Sea Search and Rescue นะครับ ในประสบการณ์ครั้งนี้ที่ผมได้รับก็คือ 1. ประสบการณ์อย่างแท้จริง 2. ผมได้พบเพื่อนๆเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยเลย ซึ่งในระยะเวลาสั้นเนี่ยผมรู้สึกทึ่งใจมากที่ คนที่มาใน SSAR เนี่ย มีกำลังใจกำลังเดียวก็คือมาช่วยเหลือชีวิตคน บางคนเขามีกำลังทรัพย์ บางคนเขามีหลาย ๆ อย่างที่จะช่วยคนที่ประสบภัย จาก ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าคนที่มาที่เนี่ย ก็จะช่วยด้วยแรงและทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วหลังจากนี้ล่ะคะดุกจะนำความรู้ที่ได้เรียนมาไปทำอะไรมั่ง
หนึ่งนะครับเราต้องปฏิบัติสิ่งที่เราทำก็คือเป็นอาสาสมัครนะครับ เป็นอาสาสมัครนี่ก็คือสำคัญที่ว่า เห็นอะไรปุ๊บเนี่ยเราต้องมีจิตใจธรรมชาติ ความรู้สึกรับผิดชอบธรรมชาติที่ว่า เห็นปุ๊บเราต้องทำอะครับ นะครับ ไม่รู้ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะต่อไปดาวประจำรุ่นของเรานะคะ คุณบ่าวยาว
ครับสวัสดีครับ26ครับ ก็ รอบนี้ก็ได้ รู้จักกับเพื่อนๆที่เป็นรุ่นพี่มาก่อนแล้วก็เขาเชิญไปร่วมมานานแล้วครับ แต่บังเอิญว่าตัวเองไม่ว่างแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะครับ เพราะงานที่นู้นก็เยอะในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะครับ แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมกับเพื่อนๆในชุดของรุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคือรุ่นที่15นะครับ ก็ได้รับความรู้มากมายนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้ไปสำหรับ10วันเนาะของการเข้าฝึกอบรมที่นี่ก็คือ ได้เห็นโลกอีกใบหนึ่งของผม เพราะปกติผมอยู่กับป่า วันนี้ผมได้มาลงสู่ทะเลนะครับ แล้วก็ได้รู้อะไรอีกมากมาย แล้วก็เก็บเกี่ยวเรื่องราวของความรู้นี้ไปเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งบางครั้งเราเจอแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่มีความรู้ วันนี้เรามีความรู้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่ง คิดและหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้เจอกันอีกแน่นอนใช่ไหมครับ เราคงจะเจอกันแล้วก็อยากให้กลมเกลียวกันเหมือนเดิมเหมือนกับที่เราฝึก เพราะว่าเราเหน็ดเหนื่อยกันมามากขอให้ ความรู้สึกดีๆ ตรงที่เราผ่านมาคงอยู่ตลอดไปกันแล้วกันนะครับฝากสิ่งนี้ไว้ด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับคนต่อไปตชดของเราเป็นตำรวจตระเวนชายแดนแล้วจะทำอะไรกับความรู้อาสาสมัครทางทะเลได้บ้างคะ
ก็ต้องไป ช่วยเหลือชาวบ้านแล้วครับผมเพราะว่าเรามีเวลาน้ำท่วม ทุกอย่างก็ เอะอะอะไรก็ตชดเป็นหลักอยู่แล้วครับ กว่าจะ คือในพื้นที่ห่างไกลดินถล่มอะไรอย่างนี้ครับ ก็ตชดก็บางทีก็ ส่วนที่ คนอื่นเข้าไปไม่ถึงแต่ตชดจำเป็นต้องไปถึงก่อนคนอื่นนะครับ และ มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ ในการผมต้องเอาความรู้ไปพัฒนาหน่วยของผมครับ ในการ เป็นการผสมระหว่างภาคทะเลแล้วก็ เอาไป ผนวกกับ การติดอาวุธอะครับเพราะว่าจะเหมาะสมในการ ทำงานใน พื้นที่3จังหวัดภาคใต้และ4อำเภอครับผม ครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะแล้วพี่ล่ะคะเป็นพนักงานเทศบาลบางริ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนค่ะ
ผมมาจากเทศบาลตำบลบางลิ้นจังหวัดระนองครับมีความภาคภูมิใจมากที่ได้มาฝึกอบรมตรงนี้นะครับ เพราะว่า หาโอกาสมานานแล้ว ถึงแม้ว่าการฝึกอบรมของผมจะ ค่อนข้างจะรู้สึกว่าเหนื่อย เพราะว่า ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน คิดว่าจะใช้ความรู้ตรงนี้และความสามารถตรงนี้ไปช่วยในงานด้านป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงาน และก็ช่วยเหลือสังคมอีกต่อไปนะครับ
โอเค ขอบคุณทุกคนมากค่ะ รุ่น 14 อันนี้รุ่น 15 SSAR สู้ไหม SSAR ค่ะในนามของรุ่น 15 นะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณคุณครูฝึกจากทั้งจาก ศูนย์ปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือ คุณครูจากตำรวจน้ำและคุณครูจากสภากาชาดไทยนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับพวกเราทั้ง 36 คนค่ะ แล้วก็ทั้งพวกเราทั้ง 36 คนจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมต่อไปขอบคุณป๋า ดร.กมลนะคะ เป็นครูฝึกที่อายุมากที่สุด ของเราก็อยากให้ป๋าช่วยพูดอะไรถึงรุ่น 15 นิดนึงค่ะ
ครับก็รุ่น15ก็เป็น อาสาสมัคร ที่น่ารักทุกคน ตั้งใจฝึกตั้งใจอบรมดีนะครับ ก็ อยากจะอวยพรให้ทุกท่านเนี่ย จงประสบแต่ความสำเร็จแล้วก็นำความรู้ความสามารถที่ได้รับไปเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับชุมชนและก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่ ประสบอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆ ที่6จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราที่เกิดอยู่บ่อยๆครับ
เป็นยังไงคะแล้วทั้ง 36 คน ฝีมือ เข้าขั้นไหมคะใช้ได้ไหมคะป๋า
ก็ ใหม่ๆก็ดูกระป๊อกกระแป๊กอยู่นะครับแต่พอนานๆไปแล้วรู้สึกว่าหลายๆวันขึ้นก็จะได้ดูขึ้นดีขึ้น รู้สึกว่าจะเพิ่มพูนแล้วก็ขยันขันแข็งในการฝึกอบรมดี ครับ
ขอบคุณมากค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซารุ่น15นะคะ พี่ก็ขออวยพรให้ทีมงานนี้จงอยู่ยงคงกระพันประธานรุ่นเวิร์กแข่งขัน 40 พร้อมรองประธาน 19 ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ ให้ ชุมชนเข้มแข็ง มีเครือข่ายอยู่อีก300กว่าคนที่เรา อบรมมาทั้งหมดนะคะ14 รุ่นจนรุ่นนี้ก็ฝาก ความหวังไว้ด้วยนะคะในฐานะที่ประธานรุ่นนี้เนี่ยเจ๋งมาก เพราะฉะนั้นคงสามารถรวบรวมพรรคพวก และก็สร้างทีมเวิร์กให้เป็นที่ประจักษ์ว่าอาสาสมัคร สภากาชาดไทย เยี่ยม